สวัสดีค่ะ ท่านประธาน
ฉันเพิ่งรู้นะว่าเธอเป็นหลานคุณป้ากิมเอง มีธุระอะไรถึงมาที่นี่
หนูมีเรื่องอยากจะเรียนถามคุณค่ะ หลังจากที่พีมมั่นแล้ว คุณวางแผนอนาคตไว้ให้พีมยังไงต่อคะ ในเมื่อตอนนี้พีมไม่ได้ไปเรียนต่อที่อังกฤษตามแผนเดิม
พิมก็ต้องแต่งงานทันทีที่เรียนจบ หลังจากนั้นพิมกับปุ่น จะต้องมาดูแลบริษัทนี้แทนฉัน
ทำไมต้องแต่งด้วยล่ะคะ
ที่ต้องแต่งเพราะว่าถ้าพิมพ์เรียนแค่ที่นี่เนี่ยมันไม่แข็งแกร่งพอที่จะรับหน้าที่ประธานบริษัทได้ พิมพ์ต้องมีผู้ช่วย และคนคนนั้นก็คือสามี และปุ่นก็มีโปรไฟล์ที่ดีมากเหมาะสมทุกอย่าง
ให้คุณวางหน้าที่ของประธานบริษัทลงก่อน แต่ตอบในฐานะของคนที่เป็นพ่อล่ะคะ ว่าทำไมถึงต้องขีดเส้นให้พิมพ์ทำในสิ่งที่พิมพ์ไม่อยากทำด้วย
เพราะฉันเป็นห่วงเขาไง เพราะการมารับหน้าที่ประธานบริษัทโดยที่มีพื้นฐานอะไรเลยเนี่ย มันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาอีกหลายอย่าง
มีทางอื่นนอกเหนือจากการแต่งงานไหมคะ ทางอื่นที่จะทำให้คุณเปลี่ยนใจ
มี
อะไรคะ
ถ้าพิมพ์ไปเรียนต่อที่อังกฤษตามที่แพลนเอาไว้เนี่ยที่น่าจะสอนพิมพ์หลายอย่าง จะทำให้พิมพ์แข็งแกร่งขึ้น แต่ที่พิมพ์ไม่ไปเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเธอไง ในเมื่อเธอเป็นเหตุผลเดียวที่พิมพ์ไม่ยอมไป เธอก็เป็นเหตุผลเดียวเหมือนกัน ที่พิมพ์เลือกที่จะไป
คุณต้องการจะบอกอะไรกันแน่
เรามาพนันกันไหม ถ้าจะทำให้พิมพ์ยอมเรียนต่อได้เนี่ยฉันจะยอมทำที่เธอขอร้องข้อหนึ่ง
อะไรก็ได้เหรอคะ
ใช่ อะไรก็ได้ ที่สำคัญนะ เธอห้ามบอกให้พิมพ์รู้เรื่องที่เราตกลงกันไว้